อัปเดตสถานการณ์น้ำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ สี่โมงห้าโมงแลงแล้วพี่น้อง เริ่มค่ำแล้วเนาะ ระดับน้ำยังขึ้นตลอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ย แต่ก็ดีใจเขาจะว่าน้ำเซมันเริ่มโยก <laughs> แต่มันมันก็เริ่ม ไหลเข้าตลอดนะพี่น้อง นี่ มีบ่มีเสือกบ่ครับ เอาเสือกมันผูกใส่กับรถไถนี่ครับ สถานการณ์น้ำตอนนี้ พี่น้องสภาพในห้องเนาะ ระดับน้ำขึ้นพุ่น เพียงดังตีนเลยเนาะ เริ่มขึ้น เมื่อกี้นี้ ฝนตกมาพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาแต่ตกคราวเดียว ตกใจเบิด แล้วฝนสิมาอีก โอ้พี่น้อง อันนั้นอีพอเราเอากระพุ้ยไปใส่เด้ บ่ฮู้ว่ามันสิพุ้ยมันสิฟูจักบ่เนาะ หรือว่ามันสิคิดก็บ่ฮู้ ถ้ารอลุ้นเบิ่งนี่ อีพอเอาพุ้ยใส่ข้างละสามอันเนาะ มาเบิ่งว่ามันสิฟูขึ้นอยู่บ่หรือว่ามันสิคิดข้อยย้านแต่มันหนัก หนักแต่มันสิคิดนะ ไป พี่น้อง ห้องครัวบ้านนี้ขึ้นมาเฮ็ดอยู่เทิงเรือนเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่เทิงเรือน ของเต็มเลยพี่น้อง ตู้หยอกตู้เย็น ขึ้นมาเทิงเบิด
บ่มีหมอนนั่งกินข้าว
บ่มีบ่อนนั่งกินข้าว โอเคเครื่อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ม่วน
ม่วนนะ
<laughs> ม่วนอยู่ คันท่วมจ้ำนี่พอดีม่วน
คันถ่วมบ่หลายเนาะ
อ่า
เด้พี่น้อง ย้อนอดีตเด้อนี่ อดีตเคยถ่วม ห้าปีแล้วพุ่นน่ะพี่น้อง นี่เด้พี่น้องเอ้ย น้ำก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่ก็ ขึ้น บ่ไวปานใด นะอาจสิหา ต้มหมี่กินดอกพี่น้องเอ้ยท่านได้กินข้าวแต่เช้า บน
เอาแม่ปลาสุไปใส่ค่ะ
พอดีอยู่หัวคันไดเลยพี่น้องเอ้ยไปมาพี่น้องตอนนี้บรรยากาศตอนค่ำเนาะเจ็ดโมงเจ็ดโมงตรงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ระดับน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆแต่บ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะค่อยๆสูงขึ้นนะนี่สิให้เบิ่งอันนี้มันห้องบ่น้อยเนาะนี่รู้สึกว่ามันเริ่มสิอยู่ๆแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แต่ว่าน้ำเซเริ่มได้เข้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้นี่เขาเจ้าพ่อบ้านประกาศเนาะว่าเขาเจ้าสิตัดไฟเนาะพี่น้องเขาเจ้าสิตัดไฟฟ้าเนาะอีกจักหน่อยพี่น้องสามสิบนาทีเขาก็ตัดแล้วนี่เขาตัดแล้วแล้วก็บ่ได้ใช้ไฟแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยใส่ power bank เอาเขาก็สากไว้เนาะ power bank เด้พี่น้องตอนแรกมาแต่ว่ามื้อนี้หันฝนบ่ตกเบิดมื้อเนาะตกบ่ว่ามื้อเช้านี่
ตกน้อยหนึ่ง
ตกหน่อยหนึ่งเนาะแสดงว่าบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเรือเอาเอามาจอดอยู่นี่แหละพี่น้อง <laughs> จอดอยู่กลางเลยพี่น้องเอ้ยเรือกันเนาะหลายเลยเขาเอาไปก็แจกเบิดน้ำเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรือนสาวปีใหม่เรือนสาวบ๊อบบี้เนาะท่วมเบิดแล้วแถวนี้เรือนบ่น้อยอึบอึบเออเกือบบ่ถึงน้ำเรือนสาวบ๊อบบี้นี่เกือบเพียงหัวเข่าเนาะน้ำท่วมจั่งซี้ต้องระวังแหล้วพี่น้องเอ้ยงูเงี้ยว เฮ็ดอีสัง
นี่อันคลองมาท่านเดะ
บ่ทันได้เอาพื้นบ่
พืชจะพ่อได้ลังได้
ขึ้นไปเทิงบ่ได้เนาะผู้นี้พี่น้องเอ้ยระดับน้ำอยู่นี่ น้ำเฮือนสาวปีใหม่ ที่หยาหยามาได้ไสวะ
เฮ็ดจะได้อันนั้นสู
ฮะ ยัง
โดดโดดไปเบิ่งได้บ่
เอ๊ะนะเอ๊ะนะเฮ็ดจะได้
เอ้บ่ได้เฮ็ดจังได๋ดอกปลามาเลยนะ
เอ้า แม่นบ่
เออ
มันสิถึกน้ำจ้ะ
แหสิปลดออกจังได
ดูลุ่มดูนอกพุ่นนะ
ตัวนอกแบบใด
เอ้า
เอ้ตัวนอกอันไหนแฮ่งปลดเนี่ย เออ นี่เด้ พี่น้อง อันนี้เป็นทางคอนกรีตเนาะเมื่อเว้นนี่เฮายัง เที่ยวได้ ตอนนี้น้ำเริ่ม ไหลเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยแสดงว่าน้ำยังขึ้นเรื่อยๆอยู่เนาะ นี่ ปูน อันนี้น้ำเซเริ่มทะลุมาเลยพี่น้อง ปูนอันนี้เพื่อนซาตีบ เข้าแล้วว่าตีบ ยั่งที่น้ำฮะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเอายางไปเบิ่งรถก่อน เอาเอารถไปจอดไว้วัดเบิดเนาะ นี่มันเริ่มไหลเข้าแล้วพี่น้องพี่พี่ น้ำเซ่เริ่มไหลเข้าแล้วพู เออ เจ้าหน่อยเขาจะปิดไฟเลยนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งรถจักร รถจักรรถมอไซค์เขาเอามาไว้พี่เบิดเนาะพี่น้อง ป๊าดเขียด เขียดคือหลายแต่มันมาอยู่วัดพี่ พี่เนาะ รถมอไซค์ รถบ่ไหนสองสี่ห้าห้าคันเนาะ เห็นว่าพี่น้องเอามาไว้พี่เบิด เอ๊ ก็ยังรอติดตามต่อไปเนาะน้ำนี่เนาะพี่น้องติดตามเบิ่ง ว่ามันยังสิขึ้นหรือว่ามันสิมีทิศทางบกอยู่บ่ รอเบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตอนนี้ขี่เรือเลาะ พายเรือเลาะอันนี้แม่นเรือน้องปลาเนาะน้องปลานี่ กะยังท่านขึ้นท่านเหาะจ้ะพี่น้อง มันสูงแน่ ยังท่านได้เหาะ เพื่อนมาหน่อยกับเพื่อนเช้าปีใหม่ถอมก้อนหมูเลยพี่น้อง <laughs> มันต่ำเนาะ นี่ดิ บรรยากาศพายเรือพายเรือเมื่อบานพายเรือเลาะข้างบ้านโอ้ยย่านน้ำคันนี่สิกินตีนแท้ๆแซ่เบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้เริ่มสีคันๆเลย
เนาะ
เออ
เริ่มชี้ขั้นงามตีนเลย
งามตีนนะเอาเอียงหนอมาใส่เนาะเอายังหนอเริ่มคันได้เด้นี่หอเถื่อนนะพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่พาน้องอันไปเอาเหือหน่อยเนาะอึบไปพอได้เที่ยวได้นี่เหือหน่อยเที่ยวเหือเอา
สาเดียวบกหอดถึงเพื่อค่าย
<laughs> บ่อยากดอกอ่ะพี่น้องมาหอเถื่อนเดี๋ยวหาอาบน้ำอาบในล้างตีนล้างหยังก่อนละพี่น้องเอ้ยบัดนี้สีคันๆตีนเนี่ยเพราะว่าน้ำคันได้หลายเลยพี่น้องน้ำบ่สะอาดเนาะเฮายังอยู่นี่ไป
กูสิไปปิดหรอก
มา
เอาอันนั้นเด้อสินค้าอีผักหอมบัว
น้อยๆมันบ่ทันอาบน้ำแม่ไปปีด
นี่อีหน่อยก็
ขัวซีนหมูเนาะ
อืมบ่ทันมีสินค้าใส่ <laughs> อดออกออกเดี๋ยวสิกลัวใส่ผักจุ
มาพี่น้องตอนนี้บรรยากาศอยู่ทางเฮือนเนาะหกแห่งอยู่ดีพี่น้องเอ้ยเครื่องของเสื้อผ้ามันคนขึ้นมาเถิงนี่อันนี้มันห้องเก่าป่ะน้อยเนาะที่เคยนอนตอนนี้ก็เป็นห้องพระไปนี่เดี๋ยววันนี้สิไปหาอาบน้ำก็ได้พี่น้องเอ้ยท่านได้อาบแต่เสาร์พุ่นละ
อืมสบู่ยังไม่ซักนั่นเด้อ
ก็เริ่มมัน คันตีนนะพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวอัปเดตน้ำใบซ้ำนี้ก็เด้อพี่น้องเดี๋ยวขอตัวหาอาบน้ำอาบในก่อน